ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ทักทายกันตอนเช้าอีกคือเราครับผม กับช่องเลาะอีสานครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม วันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าไฮเกลครับผมวันนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะตีห้ากว่าครับ วันนี้เดินทางเข้าป่าวันที่เท่าไหร่เฮา เนี่ย
วันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ปีกัดเข้ามากับป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าแล้วครับผม
จ้า
ช่วงนี้ก็เข้าป่าให้กอนะครับผมก็ไปตามไปรุ่นไปเบิ่งกันอีกคือเก่าครับผมว่าสิได้เห็นหยังแน่นอนมื้อนี้ว่าสิมันเห็นหยังแน่ ครับผม ก็ไปรุ่นไปตามกันครับผม ไปครับ เอาดอกแรกแห่งมันของมื้อนี้เนาะ
อ่า
เป็นเห็ดกอครับ ขึ้นฝนตกดินเบิดขึ้นครับผมเปียกอยู่ครับ ยังไปปล่อยๆเนาะ ฝนกัน ตีห้าเลย เอ้าอีดอกนี่ ฝนตกใส่จูมงามบัด ดอกงามเลย กอแดงเนาะ
จ้ะ
โอ้ดอกนี้เนาะ
โอ้
อย่างงามเลย
โอ้
โอ้ หลุมใหญ่เอาครับลุ้นน้ำกันไปเรื่อยครับมันลุ้นกันไปยาวเนาะบรรยากาศก็คือฟ้าคือฝนฝนลิ้นครับมันฝนลิ้นมาแต่คืนฝน พออีกแล้วบ่ อ่ะไปที่กออีกเก่าครับผม ปลากระเปียกเนาะมันฝนตกลิ้น อ่ะพี่พี่ว่าเห็นอยู่ดอกหนึ่ง เห็นอยู่ใต้ใบตองแม่นบ่ เห็นแต่หลังเพิ่น โอ้ดอกงามเลยเนี่ยมึงหลังโอ้ยเนาะ
อืม
เอา ลุ้นกันว่าสิมันบ่มื้อนี้ครับผม ลุ้นกันยาวๆคือเก่าแล้วครับ อีกดอกครับผม
โอ้
ย่างลงไปลงมายังไกลไปไกลมาบ่เห็นเพิ่นเนาะ หลีครับ เอ้าอีกจุ่มหน่อยนึงเนาะ
จ้ะโอ้ย
ช่วงนี้ก็เข้าป่าให้ก่อนครับผม หาผู้เฮ็ดแหละครับ เฮ็ดยังกินได้ก็เก็บเอาครับผม อืม ดอกหน่อยเนาะ
จ้ะ
อ่ะดอกหน่อยอีกบ่
โอ้
งอรถเลยดิ เอ้าขออีกดอกคัดกันไปอีกเนาะ
โอ้
เอ้าดอกเพิ่น เป็นสีลาดอกนี่ ครับนะบ่แดงแห้งเนาะ เอ้าแม่นบ่เป็นจังไดเป็นไปได้บ่หรือว่า
โอ้
เพิ่นเหยียบนะ
โอ้
นะ
แตกอีกโทษนะ
โอ้ยสามจุ่มตัวน่ะ
อืม
แม่นบ่นะ
เดินจ้ะ
นั่น เอ้า นะพอแล้วอีจูม ทีนี้กอยคือเก่าแล้วครับผม ช่วงนี้เขาไม่กอยเนาะ
จ้ะ
เห็ดอย่างอื่นชนิดอื่นก็ไม่เห็นครับผม เนาะ
อืม
ตัวนี้เหลืออยู่ ครึ่งหนึ่งครับผม กินกือหรือว่าแมงมันกินเนาะแมงมันแทะ ก็ได้มาแน่แล้วครับผม ไปดูกันกันต่ออีกครับผม อันมากก็ยังมาพออีกครับผมใส่ใบตองอู้ดอกนี้แห้งเออดอกนี้งามครับผมผม
ก็ได้
อุ้ยเนาะ
งามขนาดจ้ะ
อีกจุ่มหน่อยนึงครับผม หลักๆช่วงนี้ก็เป็นเห็ดกอไปก่อนครับผมเห็ดอย่างอื่นก็ไม่เห็นครับผม เข้าปลากออยู่เนาะ เอาอีกจุ่มหน่อยครับผม อู้ดอกนี้ยางงามเลยครับ อืมออกอยู่ฝั่งห้องครับ ครับอีกจุ่มครับโอ้โผล่ขึ้นมาใหม่เนาะ ยังมีดอกหน่อยอยู่ครับ เป็นเห็ดนาขาวเนาะบัดเนาะเห็ดขาวดินนี่คือเก่าเห็ดกอก็ได้อยู่ครับนี่ พอได้แกงครับก็ได้บ่หลายเนาะ ก็เริ่มออกห่างแน่เห็ดกอเดี๋ยวช่วงนี้ ก็ยังเหลือมีแน่ก็เป็นเห็ดนาขาวเห็ดขาวดินครับป่าบ้านหนองเม็กเฮาเนาะ อีกดอก ดอกงามดอกเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินกันเนาะดอกแข็งดี นี่ เนาะก็เป็นเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินเก่าแล้วครับผมช่วงนี้ ตามมือเห็ดกอแหละก็เห็นบ่หลายปานใดเนาะ ตากอ ไปบ่ดอก โอ้ยออกลายเลย อีก ผมหลอกข้างทางเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานครับมันเห็ดหนาขาวนี่แหละเห็ดขาวดินเมื่อวานครับ
อืม อันสอนเอง
สองดอก นี่นี่ดอกแต่ ใบใหม่เห็นบ่ อีก ออกหลอดทางมาข้างใน ช่วงนี้หลักๆป่าบ้านหนองเม็กก็ จะเป็นเห็ดกอกับเห็ดนาขาวนะครับเห็ดดินนี่แหละครับผม เห็ดอย่างอื่นก็เห็นบอนหลายเนาะออกบอนหลายครับผม เอาต่อกันมาอีกหลายออกหลายอยู่ครับเห็ดนาขาวเนาะเห็ดขาวดินเฮา ครับพอได้เก็บนะครับ ครับออกไปเรื่อยครับเป็นโมอยู่ อยู่ไต่ใบตอง ดอกน่ะ เห็นปะ
บ่ได้เลย
นี่ เอาข้างหน้าดอกงาม
ไปต่อเรื่อยๆเอาดู ดอกหน่อย
อันนี้เป็นเห็ดเห็ดหลงเหลือง ได้อีกจุ่มหนึ่งเนาะ ออกบ่หลาย
จ้ะ
อีกดอกหนึ่งเปื่อยเลย นี่เงินใครกันบ่นี่ พี่น้อง แม่นบ่หรือว่า
แม่น
คือแม่นบ่นกกาหัว บ่แม่น
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่น เอ้าเป็นเห็ดองค์นกหน่อยเนาะ โอ้ดอกงามแม่น ออกแล้วพี่พี่ของพี่อยู่อีกสองดอก นี่สามสี่ดอกอยู่ใต้ใต้นี่
อืม
แม่นแม่นสองดอกนะตีกันเลยโอ้ย
อืม
นะอยู่ใต้ใบตองเนาะ ดอกงามเลย เนาะ โอ้ดอก เห็ดไข่ลังเขียวก็มีบัด เป็นเห็ดแดงเนาะมัน
แดง
อ่ะดอกงามอยู่
โอ้
ไฟไหม้เพิ่นเอาได้ดอกงาม กี่ดอกข้างใน ครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลากลับอีกแล้วครับผม สองโมงกว่าเนาะเกือบสามโมงครับผม มาเบิ่งผลงานมื้อนี้เนาะครับ ก็ได้อยู่ครับแต่ก็บ่เต็มตาครับก็เกือบเต็มครับผม เป็นเห็ดกอเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปคือเก่าแล้วครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ที่ เข้ามารับชมเนาะ ก็ไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่เนาะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ